EyeHerbs Ep สิบเอ็ด อายพามาทำเมนูดับร้อน ต้อนรับซัมเมอร์ด้วยพานาคอตต้ากับม็อกเทลส้มค่ะ เพิ่มความสดชื่นกันมาค่ะ ส่วนผสมพานาคอตต้าตามนี้เลยค่ะ เริ่มจากนำเจลาตินผสมน้ำเย็น พักไว้ ใส่วิปครีม นมสด น้ำตาล เกลือ คนส่วนผสมให้เข้ากันดี จากนั้นเปิดไฟอ่อน คนไปเรื่อยๆจนได้กลิ่นนมหอมพออุ่นแล้วปิดไฟ ใส่เจลาตินลงไปแล้วคนให้เข้ากัน กรองเพื่อให้เนื้อเนียนละเอียด เทใส่แก้วแล้วแช่ตู้เย็นประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ ระหว่างที่รอมาฟังสาระดีๆกันดีกว่า ส้มมีสรรพคุณในการบำรุงผิวพรรณ ชะลอการเกิดริ้วรอยแห่งวัย ต้านอนุมูลอิสระ ช่วยระบบขับถ่าย ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ช่วยป้องกันการเกิดโรคเลือดออกตามไรฟัน เสาวรสมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ ต้านการอักเสบและบรรเทาปวด บรรเทาอาการหอบหืด ฤทธิ์คลายเครียดและความวิตกกังวล ต่อกันด้วยน้ำซอสของหน้าพานาคอตต้าเราค่ะ ส่วนผสมตามนี้เลย น้ำเปล่า น้ำส้ม น้ำตาล เกลือ แป้งข้าวโพด แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากัน แบบนี้เลย แล้วก็หั่นเนื้อส้มใส่แบบนี้ เปิดไฟอ่อนคนไปเรื่อยๆ พอซอสเริ่มข้นขึ้นนิดนึงก็ปิดไฟพักไว้ให้เย็นค่ะ พอครบชั่วโมงนึงแล้วก็จะได้เนื้อพานาคอตต้าแบบนี้เลย ราดซอสลงไป น่ากินเนอะแต่เรายังเหลืออีกเมนูนะ นั่นก็คือม็อกเทลนั่นเอง ส่วนผสมตามนี้ค่ะ น้ำส้ม น้ำเชื่อม น้ำเสาวรสสำเร็จรูป คนให้เข้ากันแล้วก็เทลงบนน้ำแข็งที่ใส่โซดา แค่นี้เองง่ายมาก เป็นไงคะ ไม่ยากเลย กินแล้วสดชื่นมาก ส้มเป็นผลไม้ที่หาได้ง่ายแล้วก็มีประโยชน์มากด้วย ลองทำตามกันดูนะคะ